สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันนั้นก็คือ canva เองครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ หัวข้อที่จะนำเสนอนะครับ 1. คลิปแนะนำการใช้ 2. ข้อดีและข้อเสียครับ เริ่มที่หัวข้อแรกครับ คลิปแนะนำการใช้นั่นเองครับไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน canva ขั้นพื้นฐานนะครับอย่างแรกก็กดเข้าที่แอปเลยครับกดที่กดแอปขึ้นหน้าแอปก็จะประมาณนี้ครับผม แอป canva สามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS และบน PC ครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องค้นหานะครับช่องค้นหาเทมเพลตสมมติผมสนใจเทมเพลตเกี่ยวกับอาหารก็จะพิมพ์ว่าอาหาร นะครับกดค้นหาเลยก็จะขึ้นประมาณนี้ครับอาหารก็จะมีรูปร่างหลายแบบให้เราเลือกกันเลยครับมีทั้งแบบโปสเตอร์แบบนำเสนอหลายแบบเลยครับจะเป็นหรือจะเป็นแบบสไลด์หรือแบบแผ่นเดียวครับ สมมติผมสนใจข้าวยำเกาหลีกดเข้าไปครับกดเลือกอันนี้จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็กดปรับแต่งเทมเพลตนี้ นี่ครับก็จะขึ้นมาถึงหน้าตาที่สามารถปรับแต่งได้ครับสามารถแก้ไขได้ทุกจุดเลยครับสมมติอยากแก้ไขสีแดงก็ได้ครับอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ครับอย่างเช่นข้าวยำไก่เกาหลีเราสามารถเปลี่ยน ข้อความได้ครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปได้หมดเลย เป็นถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกมากครับแอปนี้ นะครับเหมาะกับการทำงานด้านต่างๆหลายเรื่องเลยครับ สมมุติถ้าเราไม่ชอบ ไม่ชอบอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนที่ดีไซน์ครับดีไซน์แล้วก็สามารถค้นหาเพิ่มได้เลยครับค้นหาเปลี่ยนอะไรก็ได้ครับ ตรงนั้นนี้ก็สามารถเปลี่ยนจากข้าวยำเกาหลีเป็นอย่างอื่นได้เลยครับ สมมุติเราอยากทำเองทำเทมเพลตเองโดยที่ไม่ต้องการใช้เทมเพลตของผู้อื่นครับก็กลับไปที่หน้าหลักครับกลับที่หน้า อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับการทำเทมเพลตในเอกสาร A4 หน้าตั้งนะครับก็จะมีตรงนี้ครับเอกสาร A4 หน้าตั้งกดเข้าไปครับ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับเป็นกระดาษขาวโล่งๆเลย นะครับนะครับอันนี้ครับสมมตินะครับผมอยากทำรายงานผมก็จะนี่ครับข้อความฝั่งซ้ายนะครับจะมีตัวเครื่องมือต่างๆครับเครื่องมือข้อความกดค้นหานะครับก็จะมีค้นหาสามารถค้นหาฟอนต์ได้ครับ ก็มีหลายอย่างเลยมีหัวเรื่องเพิ่มหัวเรื่องย่อยเพิ่มข้อความในส่วนเนื้อหาเล็กน้อย ถ้าผมอยากเขียนรายงานผมก็กดเป็นเพิ่มหัวเรื่องหัวเรื่องครับก็จะเป็นตัวหนานะครับ เราก็ลองพิมพ์ไป รายงาน นี่ครับเรียบร้อยในตอนนี้เราสามารถขยับเขยื้อนได้หมดเลยก็จะมีเส้นกรอบเส้นตรงคอยช่วยเราง่ายต่อการใช้งานครับ ถ้าเราไม่พอใจกับฟอนต์นี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับก็กดคลิกที่ตัวหนังสือแล้วก็จะมีนี่ครับอันนี้การได้นี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ได้กดไปกดนะครับสนใจเราอยากได้ฟอนต์ที่แบบดีขึ้นสมมติผมจะเป็นเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับ นี่ครับเรียบร้อยครับได้แล้วครับนี่ก็จะตอนนี้ครับก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับอันนี้หน้าฟอนต์ก็ฟอนต์ครับ ต่อไปนะครับแล้วก็สมมติถ้าเราอยากเพิ่มลูกเล่นให้กับงานของเราก็เลือกไปตรงหัวข้อองค์ประกอบนะครับอยู่ด้านซ้ายคือกดเข้าไปครับ ก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกเลยครับ ลูกเล่นก็แบบประมาณว่าใส่กรอบเปลี่ยนกรอบรูปภาพใส่รูปภาพเพิ่มสติกเกอร์อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีให้เราเลือกมากมายอย่างเช่นกรอบสี่เหลี่ยมพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมนะครับอยากได้กรอบสี่เหลี่ยมก็นี่ครับก็จะมีให้เลือกแบบทั้งรูปทรงกราฟิกแบบกรอบภาพถ่ายแบบจำนวนครับผมก็เลือกยกตัวอย่างเช่น เอาไม่ใช่กรอบนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่กรอบ นี่ครับอันนี้ก็เป็นกรอบเป็นคนกรอบสีขาวเป็นสีดำนี่ครับเมื่อกี้เป็นสีขาวนะครับพอเปลี่ยนสีดำเราก็จะเห็นว่าเป็นกรอบนี้ นะครับเป็นกรอบ ถ้าเราไม่ชอบก็สามารถกดตรงนี้ครับตรงรูปแพะได้เลยก็คือการลบ ต่อไปนะครับ สมมติเราอยากจะเพิ่มภาพที่อยู่ในเครื่องเราให้อยู่ในแอปนะครับ ก็กดตรงคำว่า upload นี่ครับ upload สามารถกดตรง แล้วก็กดตรง upload ไฟล์ ก็มีให้เลือกครับทั้งทางรูปภาพถ่ายภาพวิดีโอหรือเลือกไฟล์เราสามารถเพิ่มภาพต่างๆเข้ามาใน canva ได้หมดเลยครับ นะครับม้วนฟิล์มต่อไปม้วนฟิล์มครับม้วนฟิล์มก็คือภาพที่อยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้วครับ สามารถเชื่อมได้เลย ไม่ต้องไปกดอัปโหลดก็ได้ครับ มีให้เลือกหลายวิธีครับผม วิธีการใช้งาน canva ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
เรามาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับ ข้อดีและข้อเสีย ข้อดีและข้อเสียของแอปพลิเคชัน canva ก็จะมีประมาณนี้ครับ สามารถหยุดคลิปและอ่านได้เลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณและขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ